สวัสดีค่ะทุกคน กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้า เฮาว่าเฮาสิเฮ็ดอันต้มส้มคอไก่งวงเนาะค่ะพี่น้อง พอดีได้คอไก่งวงมาอันลดราคาจากห้าง 20% จ้ะ สิต้มส้มใส่บักนาวแซ่บๆ กินแซ่บๆ นี่จ้ะ น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปจ้ะ คอไก่งวงเนาะค่ะเนาะ แซ่บคือกันค่ะ ต้มส้ม ข่าตะไคร้ค่ะ ข่าแห้งเอามาจากไทยเนาะ ข่าแห้งตะไคร้แห้งค่ะ แช่น้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะ ใบมะกรูด หอมขาวค่ะ ใส่รสดีลงไป 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนชา ชูรสจ้ะ เกลือจ้ะ น้ำปลาจ้ะ รสพอดีค่ะ เดี๋ยวน้ำบักนาวจั่งค่อยใส่ทีหลังเนาะค่ะ ให้น้ำไก่มันสุกก่อนนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ก็สิเปื่อยแล้วล่ะจ้า พริกชี้ฟ้าสดซอยลงไปจ้ะ น้ำมะนาวลงไปจ้า ต้มส้มใส่น้ำบักนาวด้วยค่ะพี่น้อง สดร้อนๆ แก้หนาวค่ะ เปื่อยแล้วจ้ะนี่ ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ใส่เยอะๆ หอมๆ จ้ะ จะแซ่บบ่ค่ะ ต้มส้มคอไก่งวงจ้ะพี่น้อง แห่นกระดูกคอไก่งวงแซ่บเด้อค่ะ มันดีดี ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง ไปซดร้อนๆ นำกันค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่เนาะค่ะพี่น้อง อยากสิเฮ็ดแจ่วหรือว่าตำแจ่วขึ้นก็แล้ว ตามความชอบจ้ะ ซดน้ำร้อนๆ ต้มส้มคอไก่งวง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเนาะ มากินต้มส้มคอไก่งวงนำกันค่ะ กินกับข้าวเจ้าค่ะ กับแจ่วส้มจ้ะ ซดร้อนๆ แก้หนาวพี่น้อง มื้อนี้หมอกลงแฮงๆ ข้างนอกหนาวเย็น มาลุยกันเลยจ้ะ แจ่วส้มพริกป่นนำกันนี่ สดฮ้อน เปื่อยดีขนาด คอบักใหญ่ มันพุ่น คอใหญ่สิเนื้อหลาย ไปแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขออนุญาตเห็นก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่หลายเด้อจ้ะ บ๊ายบาย